สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกับรายการยุติธรรมจำง่ายรายการที่จะนำเสนอศัพท์ทางกฎหมายหรือกระบวนการยุติธรรมมาขยายความเพื่อให้ทุกท่านเข้าใจได้ง่ายครับวันนี้ผมมีคำว่าเมาแล้วขับนำเสนอครับ เมาแล้วขับคือการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก่อนการขับรถหรือในขณะขับรถไม่ว่าจะเป็นเหล้าเบียร์ไวน์หรือเครื่องดื่มมึนเมาชนิดอื่นๆส่งผลให้ผู้ขับขี่ขาดความระมัดระวังในการขับขี่ขาดสติสัมปชัญญะในความรู้สึกตัวขาดความรอบคอบเป็นเหตุให้เกิดอุบัติเหตุทำให้ผู้อื่นได้รับอันตรายแก่จิตใจร่างกายและถึงแก่ชีวิตตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง และที่แก้ไขเพิ่มเติมมาตรา สี่สิบสาม วงเล็บ สอง และมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบตรีหากผู้ใดฝ่าฝืนมีความผิดดังนี้กรณีกระทำความผิดครั้งแรกจำคุกไม่เกินหนึ่งปีหรือปรับตั้งแต่ ห้าพัน ถึง สองหมื่น บาท กรณีกระทำความผิดซ้ำภายในสองปีต้องจำคุกไม่เกินสองปีและปรับตั้งแต่ ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทและให้ศาลสั่งพักใช้ใบอนุญาตขับขี่ไม่น้อยกว่าหนึ่งปี กรณีขับขี่โดยไม่มีใบอนุญาตหรือถูกพักใช้หรือเพิกถอนต้องระวังโทษสูงกว่าที่กฎหมายกำหนดสำหรับความผิดนั้นอีกหนึ่งในสาม และกรณีเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายแก่ร่างกายจิตใจอย่างสาหัสหรือถึงแก่ความตายให้ศาลพิพากษาเพิ่มโทษอีกกึ่งหนึ่งของโทษที่ศาลกำหนดไว้สำหรับความผิดนั้นหากถูกเป่าและปฏิเสธการเป่าแอลกอฮอล์โดยไม่มีเหตุอันควรให้สันนิษฐานว่าเมาแล้วขับ อย่าประมาทดื่มไม่ขับเพื่อความปลอดภัยของตัวคุณเองและผู้อื่นบนท้องถนน สำหรับวันนี้รายการยุติธรรมจำง่ายก็ได้จบลงไปแล้วสวัสดีครับ